หมายถ้าถ้าจะออกให้มาถึงนี่พร้อมทุกคนอ่ะ
เฮ้ยไม่เห็นเลยว่ะ
เออไม่เห็นเลยว่ะ
มาไว
โอ้ยมันได้แล้ว
มันมาไวครับ
เฮ้ยมันได้แล้วกี้ไม่เห็นกูเลย
เออไม่เห็นเนี่ยก็เลยเดินมา โอ้หลุดบนเรือพอดี
มาสายระเบียบ
เชื่อไหมว่าออกจากบ้านจากคลองสามมาอยุธยาใช้เวลาเหมือนไปพัทยาเลยสองชั่วโมงกว่า
ไอสัตว์ของสามไม่ต้องพูดอ่ะ
ใช่สองชั่วโมงกว่าเป็นไปได้
เฮ้ยแต่วันนี้มึงต้องปรับวินัยเว้ย
แบบวินัยไร
มึงต้องมีระเบียบวินัยเหมือนทหารมึงต้องมาเช้า
ทั้งหมดแถว
ต้องยกอกสะบัดหน้าพุชอากาศดีวันนี้แต่วันนี้คุณมาสายคุณโดนทำโทษไปเตรียมอุปกรณ์
ไม่ตรงอีกเหรอ
ยังเลิกแถว
เฮ้ย
เอาอะไรมา
เสบียง
โอ้โห
พวก M
มึงมึงกะไม่นอนเลยใช่ไหมเนี่ย
M ร้อยห้าสิบ M สามร้อย M หกร้อย M เจ็ดร้อยห้าสิบกับลิโพอีกอีกสี่นิ้ว สองขวด
โอ้โหนับซีซีกันยังไงวะเนี่ย
นี่ไง ลิโพมันสองนิ้วไง
เออ
สี่นิ้วก็สองขวด
คนละขวดก็นอนกระเด้าหมอนเนี่ยอยู่แล้ว ซื้อมาเหมือนไปแพรเลยเฮีย
หมดแถวตรง ซ้ายขวาหัน
สั่งเชี่ยสายกว่าหันสายหัน
ซ้าย หัน โอ้ยเลยวง
เลยวงเยี่ยลื่น เฮ้ยเฮ้ยมึงพลทหาร มึงเอาเป็นพลทหาร หมดนั่ง
มีนั่งด้วยเหรอ
นั่ง
ปวดเข่าอะ
ปวดเข่าอ่ะ
ปวดเข่า
ลุก นั่ง ลุก
เดี๋ยวก็ถีบตกน้ำเลยครูฝึกอะ
เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ยเหนื่อยขนาดขนาดไม่เคยเป็นโควิดนะเนี่ยเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
เอามีบทลงโทษอะไรว่ามา ได้หมดเตรียมใจมาแล้ว จากบ้าน
รอรับคำสั่งจากผู้ช่วยครูจานต้น
ผู้ช่วยครู
เดี๋ยวอมวาซาบิทั้งก้อน
เบียดวินัยหย่อนยาน มาสาย
ถอดกางเกงแล้วก็นี่ปิดไว้แค่นี้
ต้องได้รับบทลงโทษสูงสุด
แค่นี้ไม่พิษเลยอ๋อ
ต้องปรับระเบียบวินัยเหมือนหน่วยซีล
ผมอะเขาได้ปลากันแล้วผมมาสายก็ ต้องหาปลาให้ได้ใช่ไหม ไม่ว่าวิธีการไหน
ผู้ที่มาสาย ต้องได้รับบทลงโทษสูงสุดเป็นความผิดอันร้ายแรง จานต้น
อะไรเนี่ย
ปฏิบัติ
วันนี้คุณต้องพรางหน้าพรางตัว เข้าหาเป้าหมาย
อันดับแรก ต้องพรางตัวก่อนเฮ้ย
ใช่แล้ว
บีบบีบไม่อ๋อมาแล้ว
ใช่แล้วสิวขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
สิวขึ้นมาเนี่ย
เฮ้ยสิวสิวลดลง
หน้าตาก็ไม่ค่อยดีแล้ว
ถ้าใช้เนี่ยสิวลดลงเลย
เออมันก็มันก็ใช้ได้
ครีมมาดี
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ย
นี่หว่า
เฮ้ยก่อนอื่นต้องพรางหน้า
อืม
ต้องพรางหน้า
เพื่อไม่ให้ศัตรูเห็น
มีศิลปะปะเนี่ยคือเอาเอาเลอะเลย
ดี เลยเลย
เอ้ยไม่สวยลบก่อน
ลบลบอีกลบลบ
ลบได้ด้วย
ไม่สวยลบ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 ไม่สวยไม่สวย
ลบเป็นยังลบเลยชิบหาย
ต้องให้หน้าไม่มีสีเนื้อให้ศัตรูเห็น
สองสองสามวันก็หมดแล้วยังไม่พอ
อันนี้คือปลาเข้าไปตกตรงไหนปลาก็ไม่เห็นผมเลย
ไม่เห็นไม่เห็น
ใช่ เราต้องมีนี่อีก
เข้าไปปลาไม่ตื่นเลยตอนเนี้ย
โอเคจบแล้วแค่นี้แหละใช่ไหม
ยัง
ยางครับยาง
ต้องพรางตัว
พรางตัว
ตัวไปแบบนี้ไม่ได้
โหแค่ลำพังพาตัวเองไปเดินก็เหนื่อยแล้วต้องช่วยตัวเองด้วยเอา
ทำให้ปลาช่อนเห็นตัวคุณหมด
อ่าใช่
อืม
จับไว้
บทลงโทษขั้นร้ายแรง
คือบทลงโทษของคนที่วินัยหลุด
กูก็ยอมให้เขาทำเนาะ
นี่นี่นี่
คุณคุณต้องถ่วงเวลาครับผม
ที่หมายถ้าถ้าจะออกให้มาถึงนี่พร้อมทุกคนอ่ะ
มือมือมือ
อ้าวที่หมายไม่ต้องตกปลาแล้วมือ
พันทั้งมือนี่แหละ
ยกได้แค่นี้อ่ะ
เฮ้ยหลอดใต้ตักแล้วดิ
นั่นแหละ
สนุกกันใหญ่เลยทีนี้อ่ะ มาสายมีเวลาคิดกันไงกูบอกให้ปลาตกใจกว่าเดิมอีก
เฮ้ย อย่างนี้แหละ
เฮ้ย มีสะพายแร่งด้วยว่ะ
เอออย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยอยู่
เดี๋ยวใครได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอออกไปตกนะใครได้ปลาช้ากูเดี๋ยวกูให้ทำอย่างนี้บ้างเคยดู
เออเฮ้ยถ้าเธอได้ตัวปุ๊บส่งต่อให้คนอื่นได้
นี่ไง เหลือไว้อีกหลอดหนึ่งไม่ต้องต่อ
<laughs> จนกว่าเธอจะตกได้นะ
รีบก่อนรีบก่อนรีบก่อนไหนว่าเบ็ดเบ็ดเบ็ดไหนวะ
เอาสปินก่อน
วันนี้จะมาหาปลาด้วยลอกเบสให้ได้ ถ้ามันไม่ฟู่ซะก่อนนะ
เออประเดิมสักทีได้รอบตัวเนี้ย
ไป
เฮ้ยไม่เห็นเลยว่ะ
เออไม่เห็นเลยว่ะนี่ถ้าเยี่ยวใส่นี่ไม่รู้เรื่องเลย
เออ
นี่อะไรวะ ไอ้กูอยู่ไหนวะ มันไม่พายเงินว่ะ
โอ้ฟูอีก
ถ้าไม้แรกได้เลยที่จบไวเลยนะเราให้ส่งต่อไวเลยนะอ้าว
อืม
พันแม่งอ้าว มันขึ้นไปพันได้ไงอ่ะ นี่คนนี้สวย มีโรตี แต่ถ้า
ไวกว่านั้นไวกว่านั้นไวกว่านั้น
อธิบายก่อนดิชิบหาย ถ้าเข้าไปปกติเลยป่าตื่น
เริ่มหนึ่งสองเข้าไปได้ตัวไหมเนี่ยมึงจะได้มึงจะได้ข้อทายาทไหมเนี่ย จะได้ส่งต่อให้คนอื่นไหมเนี่ยตีฟู่อยู่เนี่ย
ตั้งอยู่ตั้งอยู่โอ้ไม้สองไม้แรก
มึงแบกต้นกล้วยทั้งคลิปเลยเนี่ยกูว่า
สรุปได้เป็นคนเดียวเลยไง
อืม
เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวมี เขาเรียกอะไร
ยังเหลือ
สายลับ
ยังเหลือวิชา จู่โจมทำลายใต้น้ำ อีกหนึ่งอย่าง
เอากล้องมาค่ะ ทิ้งทิ้งถ่าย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  ไปแล้ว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 
อุ้ยอุ้ยฟองขึ้นฟองขึ้น ฟองขึ้นฟองขึ้น อุ้ยได้ตัวได้ตัว อุ้ยได้ตัวด้วย
มาไวครับ
โอ้ยมันได้แล้วมันได้
มาไวครับ
โอ้ยมันได้แล้วมันได้แล้ว เฮ้ยยังไม่ได้แล้ววะ
เนี่ย
เอ้ยมันข้อทายาทแล้ว
ลงไม้แรกปุ๊บ
โอ้
ตึ๊บเลยบอกแล้วเฮ้ยเฮ้ยชุดนี้ได้ผล
เจ็ด เอ้ยดีว่ะเฮ้ยปลาไม่ตื่นมันกัดเลย
บอกแล้ว เข้าไปแล้วมันไม่ตื่น
และกัดตรงหน้าด้วย
เนี่ย กดกัดลงไปปุ๊บมันกระชากตึ๊บไปเลย
เคใหญ่กว่าเจียวหน่อยหนึ่งเว้ย
เฮ้ย อันที่สำคัญ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วเฮ้ยเราเรานี้ได้แล้วเว้ย
เฮ้ย เปิด เขาเรียกอะไรวะ
ประเดิมประเดิม
ประเดิมแล้ว
ล็อกเบสได้แล้วเว้ย
ล็อก ล็อกเบส
ไอ้เหี้ยได้กับชุดหน่วยซีล
เท็กซัส เฮ้ยไม่ธรรมดานะใครออกหมายเอาชุดนี้ไปใช้ได้นะ
เจ็ดเค เฮ้ยต่อไปมึงต้องส่งต่อทายาทแล้วเนี่ยส่งต่อให้ใครคือเป็นเป็นคู่กับเธอเลยอะแต่งแต่งเหมือนเงี้ยแต่ง
เอาคืน กูจะเอาคืนครูฝึกอะ
ครูฝึกเหรอ
ใช่ครูฝึกกูเนี่ยแต่ดีไอ้โชว์ปลาก่อนดิ
นี
มาแล้วเนี่ยเข้าเต็ม่ปากกัดฟองฟอดเลยเห็นฟองไหมเมื่อกี้
เห็นเห็นเห็น
ตอนแรกนึกว่าจะเล่นๆไง
อืม
ไอ้เชี่ยมันกัดจริงกระชากตึ๊บเลย
เย็ดเก้ประเดิมลอกเบส
เฮ้ยแต่ถ้าพอลอกเบสพอปลากัดปุ๊บทันนะกดตึ๊บเดียวมันวิ่งเลย
อืม
มาแล้วครับ
มาแล้ว
เขาได้ปลากันหมดแล้วเหลือครูฝึกกูนั่นแหละอยู่ดีมาทำโทษกูจะยังไม่ได้ปลาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาตัวแรก แหมพังอยู่นู่นน่ะ โอ้
เฮ้ยอาจารย์ต้นต่อ <laughs> อาจารย์ต้นเป็นด้วยฮะ
เดี๋ยวพี่อังก่อน
ฮะกูก่อนนะ
เพราะพี่พลได้ปลาแล้วยังไม่ได้ปลาเลย
อ๋อ ยัง
ไม่ตอนแรกเว้ย มาถึงทำโทษกูคิดว่าเขาได้ปลาแล้วไอ้กูมาเลยทำโทษเลย
ยัง
โมเมใหญ่เลยอ่ะ
เออแบบไม่พูดสักคำเขาได้ปลากันแล้วนะเว้ยเขาได้ปลากันแล้วนะเว้ยเฮ้ยพังตัวได้ผล ไปครับผมไปส่งต่อหน่วยซีลตอนนี้ผมเลื่อนขั้นมาเป็นครูฝึกแล้ว ในเมื่อผมได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นครูฝึกแล้วต้องมีคนได้รับบทลงโทษต่อจากผมผมเลื่อนขั้นขึ้นมาสูงมากกว่าเขางั้นก็ ไอคนสั่งกูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเป็นครูฝึกแล้วเหรอเนี่ย
กูฝึกแล้ว
เมื่อกี้เป็นพลทหารอยู่เลยมึงเป็นครูแล้วเหรอเนี่ย
อ้าว ได้แต้มก็เลื่อนขั้นเลย
โอ้ชิบหาย
เหมือนเหมือนนึกเอเหมือนเหมือน
หมดแล้วต้นกำลังหัน วิ่งลงน้ำปฏิบัติ
เฮ้ยลงน้ำเลยอ่ะ
ถ้าอยากได้ปลาแต่งตัวของผมพรางตัวไปเดี๋ยวผมจะให้พี่เป็นสายลับสองหน้า
สายลับสองหน้า
หน้าหนึ่งเหลืองหน้าหนึ่งดำเดี๋ยว
รับสับ
พี่
เฮ้ย ชาติเกตวินัยชาติเกตวินัยชาติเกตวินัย
เฮ้ย ผ่านทหารมานี่หว่า ปิดหน้าด้วยเออ
ข้างหลังดีกว่า
ปลาจะได้ไม่เห็นได้ไม่เห็นปลาด้วยมาที่นี่ทำไม
ผมรักนอยครับ
มาที่นี่ทำไม
ผมรักนอยครับ
แล้วมึงจะหนีไหม
ผมรักนอยครับ
กูถามว่ามึงจะหนีไหม ผมรักนอยครับสุดยอดนะต้องเรียกมึงสุดยอด
โอ๊ย
อืม
สองงามด้วย
อันนี้เขาเรียกสะพายแร่ง
ปิ้นเลย
มันเป็นนักรบ
โอ๊ย
อืม
เดี๋ยวนะกูเยี่ยวยังไงเนี่ย
ห่อบ้าจ่างมาด้วยอ้าวถ้าอยากเยี่ยวก็ตกปลาให้ได้สิครับ โอ้มันไม่ยากเลยครับใส่ชุดนี้แล้ว ปลาง่ายๆเลย
รับทราบ
นี่เหลือง ไม่รู้หลังออกป่ะนะขมิ้นอะ
โอ้ย
ที่ต้นปักอะ
รัดจนเลยเลยเฮีย
เป็นทหารต้องอดทน ขอน้ำหน่อยครับขอน้ำหน่อยครับเข้าป่ามันต้องแบบพรางตัว
จริงๆน้ำป่าเราไม่มีน้ำเราต้องใช้น้ำลายนะ
อุ้ยเหม็นที่บ่ายเลยเหี้ย
เหมือนขี้เลย
กูให้มึงซื้อไอ้เหี้ยมาร์กหน้าคนแบบเดียวมึงอะไรมาเนี่ย
ระวังรถระวังรถ ขี้เด็ก
รู้ใช้จะซ่อมนะมึง
มาหาแล้วอดทนครับครับ
เออ
เฮ้อเหลืองแล้ว ไปไปรับสองหน้าไง
ทูโทนอ่ะ
ต้องมีสองสี
รับทราบ
ไม่ต้องพูดมากอยู่เฉย
เช็ดออกก่อนเช็ดออกก่อนมันเป็นโอ้มันไม่เหมือน
รักนอยอผมรักนอยอ ผมรักนอยอผมรักนอยออุ้ยนอยอผมรักนอยออุ้ย
เช็ดเช็ดเช็ดหน่อย
เฉยเฉยๆครับสองนะ
จริงๆเขาต้องนวดหน้านะ
เออมันต้องตบให้ซึมเข้าผิว
ตบให้ซึมเข้าผิว
ทำไมทำไมมันเริ่มไม่ดำมันแดงแล้ววะ
เฮ้ยหลงวันเลยว่ะ ไปแป๊ะหลงวันเฮ้ยหน้ามืดเลยว่ะ
ไป ไปรีบหาปลาให้ได้
อกผาย
ห้า
ไหลพึง อกตึง
โอ้ บอกให้อยู่เฉยๆแล้วรีบไปตกปลานี่
เอาเร็วเลิกแถวไป
ไอ้เหี้ยใคร
ขาเตะตัดขาเลย
เอาเยี่ยแล้วไม่เอาเบ็ดไปล่ะชิบหาย
ดีนะบ้านตัวเองไอ้เหี้ยใครถ้าเป็นแถบไหมข้างนอกอะนึกว่าคนบ้ากันไอ้เหี้ย พี่ป่ายรู้แต่งตัวเนี่ย โอ้ย
โอ้ยแน่นคอที่หมายเลย
ต้องสู้สู้สู้ทุกสถานการณ์ครับ
รับทราบ
เรียบร้อย
นี่แหละหลักสูตรเดินทางไกลเหรอ
ต้องเขาเรียกอะไร เข้าหมายจู่โจม
อ๋อ
พรางตัวให้เรียบเงียบและเนียนที่สุด
เออ เฮ้ยกูเย็นฝั่งซ้ายฝั่งเดียวอ่ะ
ฝั่งนั้นมันเป็นเมนทัล
อ๋อเมนทัล เออเย็นดีว่ะ
โอ้โหไปไกลๆดี
<laughs> ไอ้เหี้ยมาอ๋ออยู่ตรงเนี้ย ปาจิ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  อะไรกันตรงนี้วะเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นกูเด็
เออไม่เห็นไงก็เลยเดินมา
อ่ะนะ
เอาไอ้เหี้ยนี่มาพางตัวอยู่ตรงนี้
โอ้ย หาย
ไอ้สัตว์ดีไม่เยี่ยว
เยี่ยวยังเนี่ย
ยัง
เนี่ย
อ่ะแล้วขากางเกงทำไมเปียกๆอ่ะ
ปิดอย่างงี้เขาเรียกปิดปิดเฉยๆ
เยี่ยวปะเนี่ย
แค่ปิดที่ปลายไปหน่อยเดียว
เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ เราต้องกลับมาเป็นครูฝึกให้ได้เลย
อะไรครับ
โดนแล้วโดนยิงแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยโดนยิงแล้ว
แม่งเลย
อย่างเงี้ยโดนยิงแล้ว
เห็นได้ไงวะ
โดนแล้วเนี่ย
เห็นได้ไงวะ
ตายหนึ่งแล้วเนี่ย
เฮ้ย ปลาอะไร ช่อนหรือนิล
ไอ้ปลานิลว่ะ เออแม่งแต่แม่งกัดเหมือนปลาช่อนเลยกัดปักเลย
ก็ดีอะพี่
อืม
เฮ้ย
มาว่ะ
ไซสวยด้วยปานิน
สายสวยด้วยมาว่ะเต็มปากครับพี่น้องปนินแล้วดูหลัง
เฮ้ย โหนกแปลกๆด้วย
ไอ้ยี่แล้วดูดู
ปลานิลแบบ หลังโหนกอะ
อืม
ทรงเป็นแปลกๆไงไม่รู้อะ
ไอ้เหี้ย เหมือนช็อตบอดี้เออ
แกก็ดี
แล้วมึงดูหลังมันเด้
เฮ้ยไว้ดิ
มันหายใจไม่ออกเลยเนี่ย
โอ้ เฮียหน้าซิดแล้วเนี่ยเฮียเหลืองๆดำๆยังซิดเลยดู
แล้วเย็นเย็นอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยตอนเนี้ย
ดีดีมันทำให้เรามีแรงกระชุ่มกระชวย
หรือว่าเราต้องพักพื้นน้ำวะ
ตาย
ต้องทำลายใต้น้ำวะ
แล้วพายเรือเป็นมั้ยเนี่ย
ไม่เป็น
ที่พายฮะเดี๋ยวทำให้ดู
ว่ายน้ำก็ไม่เป็น ไอ้
ทำให้ดู
ผู้ช่วยครูเหรอ
เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนเป็นครูแล้วต้องเดี๋ยวต้องสอนลูกศิษย์หน่อยพายเรือทำไง
เนี่ยเป็นปลา
ผมรู้สึก
เป็นปลาอีโค
ตัวแล้วว่าเป็นครูฝึกไม่จำเป็นต้องพรางตัวครับ เหนื่อยตั้งนาน
หน้าโคตรเหี้ยเลยเป็นอาแปะเลยสัตว์
ให้ใส่แว่นแว่นลืมใส่ล้างหน้าอยู่จะต้นในป่าเอ้าเร็วดิ
ไม่แล้วกูกูเป็นเหมือนไม่ไม่งิ้วก็เฮงเจียอะไรสักอย่าง
ได้แล้วครับ
ใช้อะไรอ่ะ
แอร์ไลน์
ไอ้ที่เก็บได้นะ
ใช่แอร์ไลน์เด็กตกปลา
เฮ้ยเท่าตัวแรกเลยเด็ก
ใช่ใช่
ใส่เท่ากัน
พอกินแล้วส่งนิดนึง นี่วัดเข้า
โอ้โหทะลุเลย
ปากเลย นี่ครับ
แอร์ไลน์
ตัวที่สองมาแล้วมาแล้วนะตัวที่สองอ่ะดูจานไว้น้องมาช้าแต่มานะ
ยัง ยังต่อสายไม่เสร็จเลยเฮีย
เออมาช้าแต่มานะ ไม่ได้เรื่อง คุณไม่ได้เป็นมาสเตอร์เชฟครับ
โอ้ยครูครับ มาเชฟไอ้ถอดผ้าเปื้อนอ่ะ ไอ้ถอดยศไอ้เหี้ย
ตามมานี่ตามมานี่
ครูครับ
ตามมานี่เห็นเรือนั่นไหมเห็นเรือนั่นไหม
เห็นครับ
เดี๋ยวผมทำให้ดูการจู่โจมใต้น้ำเป็นยังไง
เฮ้ย ครูแม่งเจ๋งว่ะ
ต้องให้สอนตลอดตอนแรกจะให้คุณไปเดี๋ยวคุณไปฝึกว่ายน้ำก่อนเดี๋ยวผมจะออกไปเลาะ เลียบชายฝั่ง เอ่อเมดิเตอร์เรเนียน
บัดเดเดเด
เมดิเตอร์เรเนียน ข้ามสมุทรกากมีโจรสลัดเยอะแยะ
เด็ดเข้
โจรสลัดไอ้กลุ่มนี่บางแก้วอยู่สามตัว
อืม
เราไม่สามารถเดินเลาะไปได้
มึงขึ้น มึงขึ้นฝั่งไปนี่เฮียเลยนะ
เราไม่สามารถเดินเลาะไปได้เราต้องเอาเรือออกจะออกเดินทางนะ
เฮ้ยครูเฮ้ยครูเอาจริงว่ะ
ทำเพื่อทุกคนจานจานเช็ค
เอาเอาเก้าอี้ไปนั่งอ่ะ
จานเช็คโทรศัพท์ก่อน
อืม ครูแม่งแน่นอนว่ะเฮ้
เฮ้ยสวัสดี
มึงมึงไม่เหมือนไม่เหมือนหน่วยซีลอ่ะไอ้เหี้ยมันเหมือนมึงไปขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เล็กแห้งไม่ถั่วไม่งอก ไม่ไม่
ยังไม่ออกไปไหนเลยเนี่ย
มึงขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะไอ้เหี้ยทำลายใต้น้ำหน่วยซีล
เรือพายไง
นั่นแหละ
หมุนอยู่ตรงกลางไม่เอานะ
ตามนั้นแหละ เออ
ตรงกลางอะพอดีแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว มันจะคว่ำ ไม่ไรนี่ ทั้งหมดเตรียมก้อนหิน
ไป
เดี๋ยวล่ม
มึงจะกลับเข้าฝั่งไรกู
เรือมันหมุนน่ะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันไปฝั่งนู้นกัน <laughs> วิดน้ำด้วย โอ้ยเหี้ยไม้ <laughs> ดู ปลากินด้วยตอนแรกอ่ะ วิ่งเลยวัดเข้าไม้อะไร มันพาว่ายเข้าไป เฮ้ย ใหญ่ด้วยนะก่อนที่มันจะเข้าไม้อ่ะ แล้วสอนสอนเมี่ยงตกปลาอยู่ เออ โอ้ยไม่ขึ้นไอ้เหี้ยไม้อีกแล้ว ปลาอยู่ อยู่ทั้งปลาทั้งไม้ <coughs> โอ้หลุดบนเรือพอดี นี่ ปลาหลุดบนเรือพอดีเลย ใส่ใส่ใส่เจียว ใหญ่กว่าเจียวหน่อยนึง มานะครับนี่ออกเรือมันต้องได้ปลา น้ำเริ่มเข้าเรือแล้วครับ อุ้ยเฮีย
อุ้ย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 
กระดิบเข้าหน่อย
เข้าฝั่งแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ได้เจียวตัวหนึ่งนะ
โอ้โหไอ้หนูพี่ถามตัวแล้ววันนี้
นี
ตก่ไงก็ได้อะ ต้องให้สอนเนี่ยดิฟ ไอ้เฮียมัน เรือน้ำเข้าไม่ใช่อะไรหรอกดูดิ
ระวังทะลุนั่ง ทับพันเบ็ดหัก
นี่ครับอีกหนึ่งตัว สามแล้วนะวันนี้
โชว์หน่อยโชว์เอาขึ้นมาโชว์หน่อย
มาช้าแต่ มาอุ้ย
อุ้ย
มาช้าแต่มานะ นี่
เฮ้ยไซส์เดียวตลอดเลยเนี่ยไซส์ไซส์นี้ตลอดเลย
คัดไว้คัดไว้
อ๋อ
แบบกำลังอร่อย
อืม
วันนี้ หน่วยเราไม่ได้เรื่องกลับไปฝึกใหม่
ใช้คำว่าเราด้วยไอ้เหี้ย เหมือนมึงคนเดียวนี่แหละมึงก็มาสาย
แปดปี แปดปีที่อยู่มา ในเรื่องเลยเลย ออกไปซะ ออกไปได้แล้ว
อ้าวคนเดียวเลยเน้นๆเลยมึง
โอเคครับวันนี้ผมได้ปลาสามตัวเท็กซัสพลางตัวหนึ่งตัว
เออ
แล้วก็เหยื่อตกปลาเด็กตกปลาแอร์ไลน์ตัวหนึ่งแล้วก็พายเรือออกไปไปเท็กซัสฝั่งนู้น
ได้ ได้เจียวด้วย
ได้ไปอีกหนึ่งตัววันนี้สามตัวแล้วก็พี่พลได้ได้แต่เช้าแล้วสองตัว
สามแล้วสามแล้ว
สามแล้วนั้นต้นได้ปลานิลได้อะไร ไม่ได้เลยเลย
ตอนนี้สิบแต้ม
ถ้าชอบคลิปนี้
เฮ้ยอุ้ยปานินนินแดกก็ดี
เฮ้ยชิบหายจะปิดคลิปเดินมาทำไม
ปานินแดก
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อากู channel ด้วยนะครับเที่ยวตกปลาทำอาหารมั่วบ้านเพื่อนและเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย
นินกัดอ่ะ
เฮ้ย ไม่ไม่สนใจประเด็นเลยสนใจกูช่วยกูขึ้นก่อน
ไปนั่นแหละ ขึ้นมาเอง
โธ
เฮ้ย่นินสวยว่ะ